ทุกท่านพอดีก็ มีปัญหาแล้วก็จะมานำเสนอวิธีแก้ปัญหา นะครับ ห้องห้องน้ำนะครับห้องส้วม นะครับ ปัญหาคือ อตัวท่อเพื่อที่จะวางชักโครก นะครับปกติแล้ว เขาจะต่อลงไปยังบ่อเกิดแล้วก็ขึ้นมาเป็น เขาเรียกมุมฉากข้องอขึ้นมาตรงนี้มาข้างบนอย่างนี้นะครับขึ้นมานะครับตั้งลักษณะนี้ นะครับ แต่ตัวนี้การติดตั้ง ผิดพลาดประการใดไม่ทราบแต่ตรงนี้ก็คือต้องมาแก้ปัญหาเพราะว่ามันเป็นการเอียงลงไปหาบ่อเกิด นะครับการเทพื้นสูงขึ้นทำให้ท่อออกออกไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นการติดตั้งชักโครก มันก็จะห่างจากผนังนะครับห่างจากผนังมากความสวยงามก็ไม่มี นะครับ ค่ามาตรฐานความห่างผนัง มาหาจุดศูนย์กลางท่อก็อยู่ที่สามร้อยห้ามิลลิเมตร นะครับหรือ สามสิบจุดห้า เซน นะครับอันนี้คือท่อสี่นิ้ว นะครับแต่ทีนี้ก็คือว่า เราทำยังไงจะให้ท่อตรงนี้ขยับมาข้างหลัง นะครับเพื่อไม่ให้ห่างจากผนังมากเพื่อเกิดความสวยงาม นะครับก็จะมาแก้ปัญหากันตรงนี้ นะครับ วิธีแก้นะครับผมก็จะมาร์กจุดตรงนี้ไว้คือผมจะเผื่อไว้ประมาณ สามสิบสาม สามสิบ จุดห้า เซนติเมตรนะครับแต่เราก็จะบวกลบอยู่ประมาณไม่เกิน ประมาณยี่สิบ ยี่สิบมิลลิเมตรหรือสองเซนสองเซนกว่าแต่ผมเผื่อไว้เลยก็คือว่าเผื่อเขาปูกระเบื้องออกมาอีกนะครับก็ผมใช้ระยะที่จุดศูนย์กลางตรงนี้คือสามสิบสามเซนติเมตรหรือสามร้อยสามสิบมิลลิเมตร นะครับ ส่วนวิธีแก้ของผมนะครับจะให้ท่อมันอยู่ตรงนี้ ตอนนี้นะครับผมจะใช้วิธีคือสกัด นะครับสกัดเอาปูนซีเมนต์ตรงนี้ออก นะครับเพื่อที่จะหาท่อ ดูแล้วความเอียงมันอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าองศาพอดีผมไปได้ท่อ สี่สิบห้าองศามาอย่างนี้นะครับ นะครับข้องอสี่สิบห้า นะครับ ก็จะสกัดตรงนี้ให้ลึกลงไป นะครับเลยจุดตรงนี้ไปจุดจุดของท่อจุดศูนย์กลาง ของชักโครก แล้วก็จะ เสียบนะครับเสียบเสียบลักษณะนี้นะครับอันนี้นี่สมมติว่าเราเจาะลงไปแล้วนะครับ เสียบด้วยท่อสี่สิบห้าองศาลักษณะนี้ นะครับ อย่างนี้ นะครับ ถ้าเสียบแล้วตรงนี้ อ่ามันเลยนะครับเลยพื้นกระเบื้องขึ้นมา หรือพื้นซีเมนต์ขึ้นมาก็โอเคเราไม่ต้องต่อด้วยท่ออ่าเขาเรียกนะไม่ต้องต่อด้วยท่อสี่นิ้วอีกนะครับแต่ถ้ามันไม่ถึงมันไม่สูงเราก็ต้องใช้ท่อสี่นิ้วต่อขึ้นมาอีก นะครับลักษณะนี้ท่ออาจจะยาวกว่านี้ก็ได้ นะครับอันนี้คือวิธีแก้ตรงนี้ก็จะขยับมา ใกล้ที่สามสิบสามเซนติเมตร อันนี้คือวิธีการแก้ปัญหานะครับอันนี้ทุกท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมท่อตรงนี้ทำไมต้องเอียงมานะครับ เฉลยก็ได้ครับพอดี คุณพ่อแกทำแกกลัวที่เวลาชักโครกแล้วมันไม่ไหลแกก็เลยคิดเองนะครับไม่รู้ใช้ตรรกะอะไรคิด เอียงไว้อย่างนี้นะครับปัญหาก็เลยเกิดผมก็เป็นคนแก้ปัญหา แล้วก็มาแก้ไขอันนี้ก็เลยมานำเสนอให้ทุกท่านเดี๋ยวเราลองมา ทำดู ผลเป็นประการใดเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ ครับทุกท่านพอดี ก็ทำการขุดลงมาแล้วนะครับ ก็ไปเจอปัญหาก็คือว่า เราไปเจอข้อข้องอสี่สิบห้าตัวหนึ่ง นะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็ต่อขึ้นมา เราจะขุดไปลึกกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วจะเอาข้องอสี่สิบห้านะครับตัวนี้ ไปสวมเข้ากับตัวข้อ ข้องอสี่สิบห้าอีกก็ไม่ได้ มันต้องสวมเข้ากับท่อสี่นิ้วอย่างเดียว นะครับมันถึงจะเข้ากันได้ เพราะงั้นเราจะสวมได้แค่นี้นะครับจะสวมได้แค่นี้ ก็คือแค่แค่ชนข้อสี่สิบห้า แต่ระยะเราก็ยังไม่ได้ที่สามสิบสามเซนมันจะห่างออกมาประมาณสามสิบแปดเซน ไม่เกินสี่สิบเซนก็ยังดีกว่าตรงนี้ฮะซึ่งไกลมาก ถ้าเราจะตัดนะครับข้องอทิ้งเราก็ต้องเจาะลึกมากนะครับไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเซนนะครับเราถึงจะลงไปต่อข้างล่างขึ้นมาได้ นี่ก็คิดอยู่ว่าเราจะเอาตรงนี้เลยไหมนะครับ หรือจะสกัดลงไปเอาข้องอสี่สิบห้านี้ออกแล้วต่อขึ้นมาจากข้างล่างอีกที นะครับ เดี๋ยวลองมาพิจารณากันแล้วก็ลุยกันเลยครับ ครับก็ทำการ ต่อท่อจากข้างล่างขึ้นมาเรียบร้อยนะครับใช้ข้องอสี่สิบห้า สองตัว อันนี้ใช้ท่อเดิมนะครับซึ่งท่อเดิม เราก็ใช้วิธี ทากาวลนไฟ เพื่อดึงเศษตัวเดิมออกนะครับเพราะเราตัดแบบ ติดกับข้อต่อพอดีเลยตรงชิ้นข้างล่าง ที่แรกว่าเราจะต่อจากข้างบนขึ้นมา บนบนข้อต่อสี่สิบห้าขึ้นมาสุดท้ายก็ต้องขุดลงไปลึกนะครับลึกแล้วก็ ตัดเอาท่อสี่สิบห้าชุดนี้ขึ้นมานะครับข้างล่างขึ้นมา แล้วก็ทำการเอาท่อสี่สิบห้าตัวใหม่ต่อจากข้างล่างขึ้นมาเป็นสอง สองตัว มันถึงจะได้ขึ้นมาเป็นฉากอย่างนี้นะครับ สรุปก็คือว่า ต่อขึ้นมาเรียบร้อยแล้วก็เราก็วัดระยะจากผนังมาถึงนี่ก็ประมาณ สามร้อยสามสิบมิลลิเมตรหรือสามสิบสามเซนซึ่งเราเผื่อให้กับ ช่างที่จะปูกระเบื้องผนังอีกนะครับประมาณหนึ่งเซนติเมตร นะครับตรงนี้ก็ลงตัวจากที่เคย ท่อ ชักโครกตรงนี้นะครับเอียงขึ้นมานะครับประมาณ สี่สิบห้าองศาก็กลับมาตั้งฉากใกล้เคียงครับใกล้เคียงกับฉากมาก นะครับอันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาที่แบบ จะบอกยังไงล่ะครับ ก็คือมันมันไม่มีให้แก้นะครับโดยช่างโดยทั่วไปเพราะอย่างนั้นพวกนี้ เราบางทีเราก็ต้องคิดเองแล้วก็ต้องทำเองด้วย ก็ต้องแก้ให้ได้นะครับไม่งั้นก็ต้องตามช่างวุ่นวาย นะครับหลังจากนั้นเราก็ผสมซีเมนต์ ผสมหินแล้วก็มาเทปิดตรงนี้ ก็เรียบร้อยหลังจากนั้นก็ต้องรอ การปูกระเบื้องอีกรอบหนึ่ง นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ